ชื่อแว่นครับผม เป็นอดีตข้าราชการเกษียณอายุนะฮะ ทำทางด้านเกษตรกรรมนะครับ ปลูกผลไม้รากไม้กล้วยมะม่วงทุเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับ ในตอนเริ่มต้นทำสวนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความลำบากในการเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็เรื่องของการขนส่งขนย้ายพวกผลิตผล วัสดุก่อสร้างที่เราต้องเคลื่อนย้ายไปในพื้นที่ ซึ่งมันเป็นมีความลาดชันด้วย คิดว่าน่าจะมีเครื่องทุ่นแรงมาใช้ก็เลือกที่จะเป็นใช้ ATV ใช้มาได้สักประมาณหกเดือนละซื้อตั้งแต่ซื้อมาแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้งานเท่าไหร่ มีบางช่วงที่อาจจะสตาร์ทยากหน่อย ก็ได้โทรกลับไปปรึกษาที่บริษัท K-Lion ก็ได้รับคำแนะนำที่ดี ตอนนั้นก็เปรียบเทียบอยู่นานนะครับ เพราะมันมีในท้องตลาดมีอยู่หลายยี่ห้อ พอดูฟังก์ชันในการใช้งาน ความต้องการในการใช้งาน เปรียบเทียบกับราคาด้วย ก็เลยเลือกเป็น K-Lion นอกจากนั้นยังดูใน YouTube ด้วยนะครับว่าแต่ละบริษัทเขามีให้ข้อมูลอะไรบ้าง ก็ K-Lion เป็นบริษัทที่ให้ข้อมูลได้เยอะ ทุกท่านที่คิดว่ามีปัญหาในการประกอบอาชีพนะฮะอยากจะได้เครื่องมือสักตัวหนึ่งไปช่วยในการเดินทางระยะสั้นขนย้ายสิ่งของเครื่องทุ่นแรงก็ลองเปรียบเทียบดูครับ ทั้งในด้านของความต้องการในการใช้งานแล้วก็ราคา Rider หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมี ซี ซี ไม่สูงมากนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากเช่นกัน เออตอนที่เลือกเนี่ยมันเหมาะสมกับความต้องการใช้งานของผม เออนอกจากใช้ ATV ในการช่วยทางด้านการเกษตรแล้วเนี่ยอีกไอเดียหนึ่งก็คือในพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่ซึ่งมีความลาดชันมี slope นะฮะ ผมคาดว่ามันน่าจะพัฒนาเอาเป็นทำเป็นสนาม ATV ครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีวิวของทิวเขา แล้วก็อากาศก็ดีด้วย ช่วงหน้าหนาวบรรยากาศดีมาก